สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมปอกับผมคือเก่าครับพี่น้องจ่ากวางมาตั้งกระทะทั้งหน้าพี่น้องอันพอดีตั้งกล้องแล้วมันบ่ซูมบันไดเอาปลาหมึกกระดองพี่น้องมานี่ พี่น้องเลย เดี๋ยว ลวกก่อนพี่น้องครับบ่ลวกบ่ได้ครับ <laughs> บ่ลวกเดี๋ยวไปบ่รอดแท้ๆเอา มาอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแตงเนี่ย อันนี้เป็นอัน มะระใหญ่ ลองแบบฮ้อนๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆจากกระทะเนี่ยอันนี้ลวกแล้ว อุ้ย ว่าบ่ต้องดนนะ เอาพอสะดุ้งสะดุ้งก็พอ พักคุณก่อน ครับกวางตังน้ำจิ้มหลายปวดบ่ เข้าไปได้ครับ <laughs> หมึกกรอบ หมึกกระดอง ลองเบิ่งสูตรฮ้อนๆมาเบิ่งครับ คือสิคือ เอา ตรงนี้มา เอานี่ลงไป ผัดเปลี่ยนกัน ปึ๊บ นั่น เอา นี่ น้องครับ นี่ หนวด <laughs> เป็นจังไดคือบ่ค่อยถนัด ไอ้ตัวระบำ ตรงมือ จับพี่น้องโอ้ยข้างล่างก็ฮ้อนๆ มาเอา อันใหม่ลง กลับไหม จากกวางได้ซ่อนพี่น้อง ว่าสิสดน้ำโกกๆจักหน่อยนึงเนาะ น้ำกระปรุงนะพี่น้องครับ น้ำปรุง โอ้ย โอ้พี่น้องครับ นี่คู่กันครับ เอา ให้มันแล้วทีเดียวโลด มาเราจากกวางสดน้ำเบิ่งก่อน ปรุงอยู่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ลืมใส่รสดีลงไป <laughs> ใส่ตั้งแต่ น้ำมัน กระเทียมดอง ด้วยหมึกกรอบ <laughs> ฮ้อนเด้อพี่น้องนะ เอา ระหว่างนี้พักรอ ตรงนี้ไปก่อน หัวปลาหมึกเนี่ยพี่น้องมันกรุบกรุบ เบิ่ง <laughs> เอาพี่น้องครับ มาฮ้อนๆ แหน่จักนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันหมึกกระดองนะครับ ลวกฮ้อนๆ นะครับ มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะครับ นั่งอยู่ข้างเตาพี่น้อง <laughs> เหงื่อไหลเป็นทางเลยครับพี่น้อง เมนูแบบนี้เหมาะสำหรับเวลาเฮานั่งกินอะ กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อย จุ่มแล้วก็กินไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เมนูแซ่บๆ นะครับ ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ ผู้ที่รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆ ช่องทางนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมทุกๆ ช่องทางนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ